นับตั้งแต่ปี2,547เป็นต้นมามีสถิติคดีความอาญาทั้งสิน 1, 2, ้น127,67คดีเป็นคดีความมั่นคงเพียงร้อยละ8.37โดยชายแดนภาคใต้เนี่ยนะที่ศูนย์ราชการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้รับผิดช,ชอบอยู่เนี่ยนะครับเ,เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกองราชการตำรวจภูธรภาคตา่ตางๆม,มันมีตั้งอาญากรรมปกติแต่ที่นี่มันมีเพิ่มเติมเข้ามาเรื่องของความมั่นคงนะครับบางทีเนี่ยเหตุเกิดขึ้นมาเนี่ย เราก็คิดว่าเป็นเรื่องความมั่นคงทั้งหมดความจริงไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งทั้งส่วนตัวก็มีการโยนท้องถิ่นก็มีปัญหาภัยแทรกซ้อนต่างๆเรื่องของผิดกฎหมายในพื้นที่ก็มีแล้วก็มาอาศัยก่อเหตุในพื้นที่แล้วก็โยนเป็นเรื่องความมั่นคงนะครับแต่ในเรื่องของการสอบสวนการให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ผมถือว่าในเรื่องของความเป็นธรรมเนี่ยเป็นนโยบายหนึ่งใน3ข้อของศูนย์การตำรวจจังหวัดแฌรแดนภาคใต้นะครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเราถูกกล่าวหาว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ของรั ดังนั้นข้อก่อหาในอดีที่ผ่านมาเดี๋ยวเราจะต้องแก้ไขให้ได้คือถ้าดูตัวเลขเชิงสถิติเนี่ยนะครับมันก็ลดลงนะลดลงโดยเฉพาะตั้งแต่ปี2 5 5 0นี่ยมันลดลงมาเป็นลจาจับแต่ตัวเลขในส่วนนี้เราก็คงใช้เฉพาะเจ้าหน้าที่ของเราเพื่อนําม,มาในเรื่องของการเปรียบเทียบเรื่องการวิเคราะห์อะไรต่างๆนะครับผมยังถือว่าในส่วนนี้สถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยนะครับยังมีความรุนแรงอยู่ ถึงแม้ตัวเลขในเชิงสถิติที่เราเก็บรวบรวมมันจะลดลงก็ตามนะครับถามว่าเจ้าหน้าที่ในส่วนของตํารวจทหารฝ่ายปกครองเราพอใจไหมใน,นส่วนนี้เราก็คงไม่พอใจตามรายที่มีความสูญเสียในเรื่องโทรเบคและทรัพย์สินเราจะพอใจแต่เมื่อไม่มีเหตุเกิดขึ้นเลยนะครับความสูญเสียไม่มีอย่างเนี้นะครับเราถึงจะพอใจในส่วนนี้ก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ขอให้มีความมั่นใจต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าตำรวจทหารฝ่ายปกครองในพื้นที่เนี่ยนะครับเรา ทุ่มเททางานเพื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างเต็มที่เพื่อความสงบในพื้นที่ครับการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงในกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้ความจริงปรากฏเป็นหน้าที่ของผู้ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษากฎหมายรวมบูรณาการกับทุกภาคส่วนทั้งทหารพลเรือนและที่สําคัญคือการเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการทํางาน โดยมีจุดหมายเดียวกันนั่นคือความสัติสุขที่จะกลับคืนมานั่นเองทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้ารายงาน